สวัสดีวารินชำราบ สวัสดีอุบลราชธานีครับ ผมอยู่ที่โรงเรียนกุดเป่งวันนี้ ก่อนเข้าวาริน พอดีมาเยี่ยมคุณตาคนหนึ่ง แกทำสวนอยู่ที่โรงเรียน คุณตาแจะคนรู้จักกัน แกขยันมากเลย เขาบอกผอ.ชวนมาทำสวนที่โรงเรียน เจอตัวแจละตา
ครับผม
สวัสดีครับ
มาแล้ว
มาแล้วมาดูสวนแล้ว
ดีครับ ว่า
<laughs> เนี่ยที่ทำ
ครับ
แปลงนี้ปลูกอะไรอ่ะ
ยายหยุมปลูกผักบุ้ง
อ๋อปลูกปลูก
ปลูกเสร็จ เมื่อกี้นี่ก็ออกไปนี่
เหรอ
พ่อพ่อพ่อกันอยู่บ่
เห็นอยู่
นั่นแหละ
จุ๋มใช่ไหม
แมน
อืม
นี่แหละปลูกเสร็จนี่ก็ออกไป
อ๋อครับ
นั่นแหละ
นี่รถสามล้อเหรอ
ครับ
อ๋อ นี่อยู่นี่เองโหนี่ทำหมดนี่คนเดียวเลยเหรอ
มาแต่โน่นอยู่แล้ว
โอ
ทำไป้เรื่อยๆเหนื่อยก็เศร้า
ขยันมากเลยเนี่ย
นะ ขยันอยู่
โอ้มะละกอต้นนั้น
ปลูกเล่นเนาะไม่ใช่ปลูกจริงนี่ทำเล่นนี่
<laughs> เออครับครับ
ปลูกทุเรียนต้นหนึ่งเห็นไหม
อ๋อกำลังเป็น
ต้นทุเรียนนี่
อืม
ปลูกปลูกไว้
เอาตาทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมไอ้นั่นเดี๋ยวผมผมเดินดู
เออ ผมก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนี่ยผม
ผมเดินดูรอช่างกำแพงเขาอยู่
บ่
ครับ
สร้างวัดบ่
แปลงสวยเนี่ยใช้น้ำแบบบาดาลใช่ไหม
น้ำมันน้ำอันแผงนั่นนี่นั่นไอ้แผงแผงนั่นตั้งอยู่นั่นนั่นน้ำน้ำอยู่ท่าอันแท่งนั่น
อ๋อ
นั่นแหละมันจะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นั่น
หมาย หมายถึงสูบขึ้นมาจากใต้ดิน
แดดออกมามันจะเราเราจะเปิดก๊อกก๊อกแล้วมันก็ออก
ครับ
นั่นแหละมันก็จะทำงานของมันเองถ้าถ้ามันเต็มมันไม่ทำงานนี่ถ้าน้ำเต็มถังน่ะมันมันก็ก็ไม่ปั่นขึ้น
อืม อ๋อ เออ
เออถ้าน้ำลดลงมันก็ปั่นขึ้นนะ
<laughs>
ทุกอย่างเลยกล้วยผมก็มาปลูกนี่นี่
โรงเรียนกุดเป่งโอ้มะละกอดูสิ
กล้วย เออ
เนี่ยแกปลูกสุดยอดเลยออกลูกมาเต็มเลยเนี่ยผักของกินทั้งนั้นเลยเนี่ยพริกเนี่ยทุเรียนเนี่ย
เรียนหนึ่งต้น
โอ้ต้นเนี้ยถ้าโตขึ้นเนี่ยได้กินลูกเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเนี่ย
ปลูกไว้ต้นเดียว
<laughs>
ปลูกเล่นเนาะ
<laughs> เออ
ปลูกที่นี้ก็ต้องใส่เป็นแถว
มีหอม
หอม
ต้นกล้วย โอ้ นี่ในเขตโรงเรียนนะครับ
เห็นโรงเรียน
เออโรงเรียนกุดเป่งด้วยที่ปลูกเป็นแถวอย่างสวยเลย
อย่าง สวยงามเดินชมได้
<laughs>
เปิดข้อไก่เหมือนลงไปดูนั่นก็มีพวกไก่
นี่ดาวเรือง ผมเห็นก็ตัดไปร้อยวันพระขายเนี่ยร้อยพวงมาลัยอ่ะ ขายวันพระขายดีมาก แล้วก็เก็บใส่ถุงก็ ประมาณ ถุงละสามสิบอะเต็มถุง หิ้วอะ เนี่ย มันมีดอกอยู่นั่นเนี่ยเวลามันออกมามันจะเหลืองเหลืองไง นักการเมืองชอบเอาไปคล้องคอ
เปิดก๊อกน้ำนั่นแหละตอนสายน่ะ
<laughs> แถวนี้โรงเรียนมันแบบว่า
นะ จะแรงไป
อุดมสมบูรณ์อ่ะ อุดมสมบูรณ์ ให้ดูบรรยากาศ สวัสดีครับ